ลองนึกภาพตามกันนะคะ เรากำลังยืนอยู่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวเจ้าเด็ดตอนเที่ยงๆเลย กลิ่นน้ำซุปนี่หอมฟุ้งไปทั่ว เสียงตะหลิวเสียงลวกเส้นดังฉาฉาแล้วป้าคนขายก็ตะโกนข้ามหัวคนมาเลย เอาอะไร แล้วคือสติหลุดเลยค่ะ ในหัวมันมีแต่คำว่าก๋วยเตี๋ยว บะหมี่ เส้นหมี่ แล้วยังมีหมี่ขาวหมี่เหลืองอีก ทำไมชื่อมันถึงได้ซ้อนกันไปมาขนาดนี้คะ โดยเฉพาะคำว่าหมี่เนี่ย ทำไมมันไปอยู่กับเส้นที่หน้าตากับสัมผัสมันคนละเรื่องกันเลย
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากเลยครับ เพราะนี่ไม่ใช่แค่เรื่องหิวตอนเที่ยงนะ แต่มันเป็นปรากฏการณ์ทางภาษาที่แบบน่าสนใจมากๆ คือความสับสนเล็กๆ หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ย จริง ๆ มันซ่อนเรื่องราวของการปรับตัว การแก้ปัญหาเอาไว้ เพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยก็คือ การได้กินของอร่อยตรงตามที่เราอยากกินเป๊ะๆครับ
ใช่เลย และนั่นคือภารกิจของเราในวันนี้เลยค่ะ เราจะมาเจาะลึกความโอลหม่านของชื่อเส้นก๋วยเตี๋ยวกัน โดยจะอ้างอิงจากบทสนทนาสนุกๆที่รวบรวมมาจากโลกออนไลน์นี่แหละค่ะ เพื่อจะมาไขปริศนาว่าทำไมเราเรียกแบบนี้ แล้วก็จะมาเฉลยด้วยว่าคำว่าเส้นหมี่จริง ๆ แล้วมันอาจจะไม่ได้แปลว่าเส้นบวกกับหมี่แบบตรงๆ ที่เราเข้าใจกัน เอาละค่ะ งั้นเรามาเริ่มปมแรกกันเลย เป็นคำถามที่คาใจหลายคนมากๆ จากกระทู้ในพันทิปที่ถามว่าทำไมคนถึงเรียกบะหมี่ว่าหมี่เหลือง ทั้งๆที่มันก็มีชื่อของมันอยู่แล้ว ทำไมต้องมีชื่อซ้ำซ้อนขึ้นมาอีกล่ะคะ
เรื่องนี้น่าสนใจมากครับ เพราะคำตอบที่คนส่วนใหญ่ยอมรับกันเนี่ย ไม่ได้มาจากพจนานุกรมเลยนะ แต่มาจากประสบการณ์จริงของคนกินคนขายนี่แหละครับ เขาวิเคราะห์ว่าต้นตอของปัญหามันเกิดจากเอ่อสภาพแวดล้อมของร้านอาหารเลย
สภาพแวดล้อมที่มันจะเสียงดัง ๆ คนเยอะ ๆ ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ลองนึกภาพตามนะ เวลาเราต้องตะโกนสั่งอาหารแข่งกับเสียงทีวี เสียงคนคุยกัน การออกเสียงคำว่าบะหมี่ คือมันมีโอกาสสูงมากที่เสียงจ่อแจในร้านจะกลบพยางค์แรก คือคำว่าบะ ไปหมดเลย
อ๋อ นึกภาพออกเลยค่ะ คือเสียงบอใบไม้มันเป็นเสียงเบาๆ พอเจอเสียงรบกวนเข้าไป มันหายไปเลย คนขายที่ยืนอยู่ไกลๆ ก็เลยได้ยินแค่พยางค์ท้ายที่มันดังกว่าคือคำว่ามี
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ และนั่นแหละครับ จุดเริ่มต้นของความเข้าใจผิดครั้งใหญ่ เพราะพอคนขายได้ยินแค่คำว่าหมี่คำเดียว ในบริบทของร้านก๋วยเตี๋ยวไทย ภาพในหัวของคนส่วนใหญ่จะตรงไปที่เส้นหมี่หรือหมี่ขาว ที่เป็นเส้นเล็กๆ สีขาวทันทีเลย
เคยเจอมากับตัวเลยค่ะ วันนั้นคืออยากกินบะหมี่แห้งหมูแดงมากเป็นพิเศษเลยนะ ก็ตะโกนสั่งไปสุดเสียงเลย บะหมี่แห้งชามนึงค่ะ พอได้มาปุ๊บ กลายเป็นเส้นหมี่ขาวแห้งมาแทน คือความรู้สึกมันต่างกันจริง ๆ นะคะ อารมณ์เหมือนตั้งใจจะไปดูหนังแอคชั่น แต่ได้ตั๋วหนังรักโรแมนติกมาแทน คือมันก็ดีคนละแบบ แต่มันไม่ใช่ มัน fail ไปเลยค่ะ
โอ้โห เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากครับ เพราะเส้นสองชนิดนี้มันให้ประสบการณ์ที่แบบคนละขั้วกันเลยจริง ๆ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยบะหมี่หรือหมี่เหลือง ส่วนผสมสำคัญของมันคือไข่ทำให้เส้นมีสีเหลือง มีกลิ่นหอมเฉพาะตัว มีรสชาติในตัวเองเลยนะ แต่ในขณะที่เส้นหมี่หรือหมี่ขาวเนี่ยลักษณะจะเล็กๆ เหมือนเส้นไหม จุดเด่นของมันคือการซึมซับน้ำซุปได้ดีเยี่ยม สัมผัสก็จะนุ่มไปอีกแบบ
แถมยังมีข้อมูลอีกนะคะว่า เส้นหมี่แห้งเนี่ยมันเป็นเหมือนของที่ต้องมีติดร้านไว้เสมอ เพราะมันเก็บได้นาน แต่เส้นสดอื่นๆ อย่างเส้นใหญ่ หรือบะหมี่ไข่ อาจจะหมดแล้วหมดเลย โอกาสที่จะสั่งผิดแล้วได้เส้นหมี่ขาวมาแทนเลยสูงมาก
ใช่ครับ ดังนั้นการเรียกให้ชัดไปเลยว่า หมี่เหลืองกับหมี่ขาว มันเลยไม่ใช่แค่การเรียกผิดๆหรือตั้งชื่อเล่น แต่มันคือสิ่งที่เรียกว่าวิวัฒนาการทางภาษา ที่เกิดขึ้นเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเลยครับ เป็นนกลไกป้องกันความผิดหวัง เพื่อให้แน่ใจว่าการสื่อสารในร้านอาหารที่วุ่นวายมันชัดเจนที่สุด
น่าทึ่งมากเลยนะคะ แสดงว่าภาษาที่เราใช้กัน มันมีกฎการเอาตัวรอดของมันเอง ไม่จำเป็นต้องตรงตามพจนานุกรมเป๊ะๆ ขอแค่สื่อสารรู้เรื่อง บรรลุเป้าหมายการกินของเราได้ก็พอ พอฟังแบบนี้แล้วมันทำให้นึกไปถึงเรื่องอื่นเลยค่ะว่าไอ้การที่ชื่อกับของไม่ตรงกันเนี่ย น่าจะมีในอาหารอย่างอื่นด้วยแน่ ๆ
มีแน่นอนครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่ในไทยด้วยนะ เป็นปรากฏการณ์ที่เจอได้ทั่วโลกเลย ในบทความจากวิกิพีเดียเรื่องรายการความเข้าใจผิดที่พบบ่อย มีส่วนที่พูดถึงเรื่องชื่ออาหารโดยเฉพาะเลยครับ เขาอธิบายว่าชื่ออาหารหลายอย่างไม่ได้เกี่ยวกับที่มาหรือส่วนประกอบจริง ๆ เลย อาจจะเกิดจากการแปลผิด หรือการเรียกต่อๆกันมาจนเพี้ยนไป
พอพูดแบบนี้ปุ๊บในหัวมี list ขึ้นมาเพียบเลยค่ะ อย่างเมนูแรกที่คนไทยกินกันทั้งประเทศ ขนมจีน เอาจริง ๆ คือไม่ได้มาจากประเทศจีนเลย แต่เป็นอาหารของชาวมอญ
ถูกต้องครับคำว่าขนมในที่นี้สันนิษฐานว่าไม่ได้หมายถึงของหวาน แต่เพี้ยนมาจากคำภาษามอญว่า ขอนม ที่แปลว่าเส้นแป้งที่จับกันเป็นกลุ่ม
ส่วนคำว่าจีนก็เพี้ยนมาจากคำว่าจิน ที่แปลว่าทำให้สุก
ดังนั้นขนมจีนจริง ๆ แล้วอาจจะแปลแค่ว่าเส้นแป้งที่ทำให้สุกเท่านั้นเอง
โอ้ลึกซึ้งมาก อีกอันที่คลาสสิกไม่แพ้กัน หลอดช่องสิงคโปร์ อันนี้ก็ไม่ได้มาจากสิงคโปร์แต่มาจากชื่อร้าน สิงคโปร์โภชนาตรงเยาวราชที่เขาขายจนดัง
ใช่ครับ นั่นเป็นทฤษฎีหนึ่ง อีกทฤษฎีก็บอกว่าสมัยก่อนเรานำเข้าแป้งมันสำปะหลังจากสิงคโปร์มาทำหลอดช่องชนิดนี้ เลยเรียกติดปากกันมาเพื่อแยกให้ต่างจากหลอดช่องไทย
อ๋อา
ซึ่งไม่ว่าจะมาจากทฤษฎีไหน ก็ไม่เกี่ยวกับว่ามันเป็นสูตรจากสิงคโปร์อยู่ดี กลายเป็นว่าชื่ออาหารดังจนกลายเป็นชื่ออาหารไปเลย
มีอีกค่ะ อันนี้พีคมาก ไก่สามอย่าง ไม่มีส่วนประกอบของไก่เลยแม้แต่น้อย มันคือถั่วลิสง กุ้งแห้ง ตะไคร้ซอย คลุกกันเป็นกับแกล้ม หรือเสือร้องไห้ ก็ไม่ได้ทำจากเนื้อเสือแต่เป็นเนื้อส่วนอกของวัว
ซึ่งตัวอย่างเหล่านี้มันสะท้อนภาพใหญ่ที่น่าสนใจมากครับ ถ้าเราวิเคราะห์กลับมาที่เรื่องหมี่ของเรา จะเห็นรูปแบบเดียวกันเลย คือชื่อเหล่านี้มันสะท้อนความจริงในการใช้งานมากกว่าความจริงทางประวัติศาสตร์ ลอดช่องสิงคโปร์บอกเราว่าแป้งมันเคยเป็นของนำเข้าที่พิเศษ ไก่สามอย่างบอกเราว่ามันเป็นกับแกล้มชั้นดี มันคือการใช้ชื่อเพื่อสื่อถึงฟังก์ชัน ความรู้สึกหรือเรื่องราว ไม่ใช่ส่วนประกอบตรงๆเสมอไป
เป็นมุมมองที่เปิดโลกมากเลยค่ะ แสดงว่าชื่ออาหารเป็นมากกว่าป้ายบอกส่วนผสม แต่มันคือแคปซูลวัฒนธรรมเล็ก ๆ เลยนะ พอเราคุยกันมาถึงขนาดนี้ มันก็วนกลับมาที่คำถามคลาสสิกที่สุดเลยค่ะ ที่หลายคนยังสับสนอยู่ จากกระทู้แพันทิปอีกอันที่ถามตรงๆว่า สรุปแล้วก๋วยเตี๋ยวกับบะหมี่คืออันเดียวกันไหม
เป็นคำถามปิดท้ายที่ดีมากครับ และจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมา เราสามารถสังเคราะห์คำตอบที่ชัดเจนได้เลย ข้อแรกบะหมี่คือชนิดของเส้นครับ เป็นชื่อเรียกเส้นที่ทำจากแป้งสาลีผสมไข่ทำให้มีสีเหลือง
ส่วนก๋วยเตี๋ยวก็คือชื่อประเภทของอาหารใช่ไหมคะ เป็นเหมือนคำใหญ่ ๆ ที่ครอบเมนูที่เอาเส้นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเส้นเล็ก เส้นใหญ่ เส้นหมี่หรือบะหมี่มาลวกแล้วก็ปรุงกับเครื่องต่างๆ
ถูกต้องที่สุดครับ ดังนั้นบทสรุปก็คือ เราสามารถสั่งก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ได้อย่างเต็มปากเต็มคำเลย เพราะมันคือการนำเส้นบะหมี่มาปรุงในรูปแบบของเมนูก๋วยเตี๋ยวนั่นเอง ทั้งสองอย่างจึงไม่ใช่สิ่งเดียวกัน แต่เป็นส่วนประกอบของกันและกันได้ครับ เหมือนเราสั่งแกงเขียวหวานไก่นั่นแหละครับ
เข้าใจแจ่มแจ้งเลยค่ะ ดังนั้น Key Takeaway ของวันนี้ก็คือ การเรียกชื่ออาหารอาจจะไม่ได้ตรงไปตรงมาเสมอไป แต่มันมักจะมีเรื่องราวซ่อนอยู่เบื้องหลัง ไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม หรืออย่างกรณีหมี่เหลืองหมี่ขาวที่เป็นการปรับตัวของภาษาเพื่อแก้ปัญหาในชีวิตจริง
ใช่เลยครับ การเข้าใจที่มาของชื่อพวกเนี้ย มันทำให้การกินอาหารมื้อต่อไปของเราสนุกขึ้นนะ มีมิติมากขึ้น เพราะเราจะเห็นอะไรมากกว่าแค่สิ่งที่อยู่ในชาม
แน่นอนค่ะ ต่อไปนี้ถ้าไปร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วได้ยินคนข้างๆ ตะโกนสั่งว่าก๋วยเตี๋ยวหมี่เหลือง น้ำใสชามหนึ่ง เราก็จะเข้าใจทันทีเลยว่า นี่ไม่ใช่การเรียกชื่อผิด แต่คือการสั่งอาหารอย่างชาญฉลาดและแม่นยำเพื่อป้องกันความผิดพลาดนั่นเอง
ไหนๆก็คุยกันเรื่องชื่ออาหารแล้ว ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยอีกคำหนึ่งที่น่าสนใจมาก ซึ่งช่วงหลังๆ เราได้ยินกันบ่อยมากเลย คือคำว่าหม่าล่า
หม่าล่า
โอ้โห คำนี้ได้ยินทุกวันเลยค่ะ ตอนนี้มีตั้งแต่ชาบูหมาล่า ปิ้งย่างหมาล่า ไปจนถึงมันฝรั่งทอดรสหมาล่าแล้ว ตอนแรก ๆ ที่ได้ยินก็แอบคิดเหมือนกันนะคะว่า มันเกี่ยวกับสุนัขหรือเปล่า
เป็นความสงสัยที่สมเหตุสมผลมากครับสำหรับคนไทย แต่คำตอบคือไม่เลยครับคำนี้มาจากการผสมคำในภาษาจีนกลางครับ คือคำว่าหมา หมา ที่ไม่ได้แปลว่าสุนัข แต่แปลว่าอาการชา หรือความรู้สึกซ่าๆที่ปลายลิ้น กับคำว่าล่า ล่า ที่แปลว่ารสเผ็ด ตรงตัวเลย
อ๋อ หมาล่าก็คือ ชาบวกเผ็ดนี่เอง ซึ่งมันก็คือรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของมันเลยจริง ๆ คือเผ็ดร้อนแล้วก็มีอาการชาๆที่ลิ้นตามมา เป็นการอธิบายรสชาติเสร็จสรรพในคำเดียว ถูกต้องครับ มันคือการอธิบายคุณสมบัติ ไม่ใช่การบอกส่วนผสม ซึ่งมันก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจให้เราได้ไปขบคิดกันต่อนะครับว่า ยังมีคำทับศัพท์อื่น ๆ อีกมากแค่ไหนในชีวิตประจำวันของเรา ที่เราใช้กันจนคุ้นเคย โดยที่ไม่เคยรู้ความหมายดั้งเดิมที่แท้จริงของมันเลย
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ ทำให้ต้องกลับไปสำรวจคำที่เราใช้ใช้กันอยู่เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับข้อมูลสนุกๆนะคะ แล้วพบกันใหม่กับการเจาะลึกเรื่องราวรอบตัวในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ